สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับมหาพงษ์โซลาร์เซลล์นะครับ ที่ สองคลิปนะครับที่ผมได้ หาข้อมูลนะข่าวเรื่องวีซ่าภาคการเกษตรนะครับ มานำเสนอให้กับ คนไทยเรานะกับผู้ที่สนใจในในเรื่องของวีซ่าภาคการเกษตรนะครับ ผมได้หาข้อมูลไปแล้วก็ทำคลิปขึ้นมาเป็น เป็นเป็นตอนที่สองแล้วนะครับ วันนี้นะครับ เป็นวันที่หก กรกฎาคมนะหกกรกฎาคม สองพันยี่สิบนะฮะ ปีคศสองพันยี่สิบ ตอนนี้เป็นตอนที่สามนะฮะ ที่จะมาหาข้อมูลแล้วก็เอาข่าวเรื่อง วีซ่าภาคการเกษตรนะครับมา บอกกล่าว กับผู้ที่สนใจนะครับ สำหรับคนไทยเรานะครับ รายงานข่าวนะ <coughs> จาก สำนักข่าวจิงโจ้นะครับจิงโจ้นิวส์นะครับ จิงโจ้นิวส์นะครับ เมื่อ ประมาณ วันที่ห้ากรกฎาคมนะครับวันที่ห้ากรกฎาคม สองพันยี่สิบนะครับ ก็ประมาณสิบห้า สิบหกชั่วโมงที่ผ่านมานี้นะฮะ มีรายงานข่าวนะครับจากจิงโจ้นิวส์นะครับ หัวข้อข่าวนะครับว่ารองนายกนะ โจเซ่นะดัน พี อาร์ ชาวอาเซียนถือวีซ่าการเกษตร นะครับ ข่าวนี้เป็นวันที่ห้ากรกฎาคมนะฮะพศ พุทธศักราชนะสองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ออสซี่ออกวีซ่าใหม่รับคนไทยและอาเซียนทำงานเกษตร นะ ข่าวเขาลงไว้วันที่ สิบหกนะฮะสิบหกมิถุนายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะ เขาบอกว่า เพื่อแก้ปัญหาการขาดแรงงาน ท้องถิ่นอย่างหนัก นะ ในวันนี้นาย บานาบี้นะโจเซ่ รองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคเนชั่นแนลนะ ได้สั่นสะเทือนวงการวีซ่าถาวร เพื่อปูทางไปสู่การถือสัญชาติออสเตรเลีย ฟังแล้วก็น่าตื่นเต้นยินดีนะ ได้ถือสัญชาติของออสเตรเลียด้วยนะครับ ด้วยการเปิดทางให้ผู้ถือวีซ่าการเกษตรใหม่ ผู้ที่ถือถือวีซ่าการเกษตรนะเขาบอกว่า เขาปูทาง เพื่อ การไปสู่การถือสัญชาติของออสเตรเลียนะ ด้วยการเปิดทางให้ผู้ที่ซื้อถือวีซ่าการเกษตรใหม่ ไปสู่การถือวีซ่าถาวร เหมือนผู้ที่ถือวีซ่าชำนาญในวิชาการอื่นๆด้วยนะ คือ <coughs> เขาว่า ผู้ที่ถือวีซ่าภาคการเกษตรนะครับ มันก็จะเป็นเบื้องต้นที่จะสามารถขอ อ่าขอสัญชาติของออสเตรเลียด้วยนะครับแต่ว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราลองไปลองเจาะดูว่ามันมีรายละเอียดอะไรต่างๆบ้างนะในในข่าวนี้จะมีรายละเอียดต่างๆหรือเปล่านะครับเขาบอกว่ามีสิทธิ์นะ ที่จะได้สัญชาติออสเตรเลียเหมือนกับ วีซ่าชำนาญการต่างๆนะอย่างเช่นว่าเป็นแพทย์เป็นวิศวกรเป็นผดุงครรภ์ อะไรพวกนี้นะเป็นเป็นวิชาเป็นวีซ่าชำนาญการนะ ทำให้นายโทนี่มาเชล มาเชอร์นะ ผู้ อำนวยการบริหารของสหพันธ์การเกษตรแห่งชาติ เอ็น เอฟ เอฟ นะ ฉวยโอกาสทองออกมาให้สัมภาษณ์กับ Sky News เพื่อเป็นการปั่นกระแสว่า เป็นสิ่งที่องค์กรของเขาต้องการให้เกิดขึ้นอยู่แล้วเขาว่านะ คือวีซ่าภาคการเกษตรเนี่ยนะ นายโทนี่ มาเชอร์นะฮะผู้อำนวยการการบริหารของสหพันธ์เกษตรกรแห่งชาตินะ เอ็น เอฟ เอฟ นะฮะเขาก็บอกว่า มันเป็นสิ่งที่องค์กรของเขาอ่ะ ต้องการให้เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับในเรื่องของวีซ่าภาคการเกษตรนะครับ นายมาเชลนะ นายมามาเชอร์โทษทีนะอ่านผิดนะ <laughs> เขากล่าวว่าองค์กรให้การสนับสนุนต่อการปูทางอย่างเหมาะสมสู่การได้สถานภาพผู้อยู่อาศัยถาวร ถ้า ผู้คนเหล่านี้มาทำงานในพื้นที่ชนบทและภูมิภาคของออสเตรเลีย คือคนที่ถือถือวีซ่าภาคการเกษตรนะเขาบอกว่าถ้าคุณมาถ้าคุณได้วีซ่าแล้วคุณเต็มใจที่จะ ไปอยู่ในงานภาคการเกษตร <coughs> ด้วยความเต็มใจไปอยู่คล้ายๆว่า ไปอยู่อาจจะเป็น เมืองเป็นรัฐที่มันอยู่ อยู่ห่างไกลความเจริญหน่อยแต่มันไม่ใช่ห่างไกลความเจริญแต่ว่า คือมันอาจจะห่างไกลตัวเมืองสักนิดนึงแต่ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมันก็มีครบครันครบพร้อมทุกอย่างเลยนะฮะ พูดง่ายว่าคือมันเป็นโซนโซนที่เขาจัดไว้สำหรับ โซนของเกษตรนะฮะ สำหรับออสเตรเลียนะ เขากล่าวว่านะองค์กรให้การสนับสนุนต่อการปูทางอย่างเหมาะสมสู่การได้สถานภาพผู้อยู่อาศัยถาวร และผู้คนเหล่านี้มาทำงานในพื้นที่ชนบทและ ภูมิภาคของออสเตรเลีย และกล่าวว่า คำมั่นที่จะให้กับผู้ถือวีซ่าการเกษตรนะ วีซ่าการเกษตรก็คือวงเล็บ <coughs> เปิดนะ เอ จี วีซ่าวงเล็บปิดนะ ถือเป็นเรื่องถือเป็นสิ่งสำคัญแก่เกษตรกรออสเตรเลีย ที่องค์กรเคยให้ข้อเสนอแนะมาระยะหนึ่ง ขณะนี้องค์กรมีความมั่นใจเพิ่มขึ้น ถึงความเป็นไปได้ในอนาคตอันใกล้นี้ นะครับ แนวความคิดดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากข้อตกลงระหว่างออสเตรเลีย กับสหราชอาณาจักรในเรื่อง การรับวีซ่าทำงาน ท่องเที่ยว สำหรับคนหนุ่มสาวชาวสหราชอาณาจักร จะถูกยกเลิกข้อบังคับ ที่พวกเขา จะต้องทำงานในฟาร์มเกษตร เป็นเวลา แปดสิบแปด วัน จึงจะมีสิทธิ์ ในการต่อวีซ่าอีกหนึ่งปี น่าจะเป็นคล้ายๆว่า backpacker นะวีซ่าที่ทำงาน แปดสิบแปด วันในฟาร์มเนี่ยนะ ก็น่าจะเป็น backpacker นะ อ่ะ แรงงานเกษตรตามฤดูกาลของออสเตรเลีย ได้พึ่งพานักท่องเที่ยว backpacker ฮะ จากสหราชอาณาจักรเป็นจำนวนมากในแต่ละปี เมื่อข้อตกลงดังกล่าวถูกยกเลิกย่อมส่งผลกระทบต่อแรงงานภาคการเกษตรอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะครับ จึงทำให้เกิดวีซ่าใหม่ เมื่อกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ด้วยการออกวีซ่าภาคการเกษตรให้กับประชาชนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สิบ ประเทศ รวมถึงประเทศไทยด้วย นี่แหละคนไทยเรานะก็ พอได้ยินข่าวนี้ <laughs> ก็มีความหวังมีความ มีความดีใจมีความหวังว่าเออวีซ่าภาคการเกษตร มันก็เป็นอาจอาจจะเป็นช่องทางหนึ่งที่จะทำให้ เรายื่นขอวีซ่า ในภาคการเกษตร นะเพื่อที่จะมาทำงาน เกษตรมาทำงานในฟาร์มกับออสเตรเลียได้โดยตรงนะครับโดยที่เขาก็ก็ไม่จำกัดอายุนะ เขาไม่จำกัดเพศไม่จำกัดอายุนะครับ อ่านายนายจอยเซ่อ่าจะผมอ่านว่าจอยเซ่ก็แล้วกันนะนายจอยเซ่ กล่าวกับหนังสือพิมพ์ The Australian ว่า แรงงานผู้ถือวีซ่า เอ จี Visa วีซ่าภาคการเกษตรนะ สามารถยื่นยื่นยื่นเรื่องยื่นอ่าอ่านใหม่ <laughs> อ่า นายนายโจเซ่นะครับ กล่าวกับหนังสือพิมพ์ The The Australian ว่า แรงงานผู้ถือวีซ่า เอ จี นะสามารถยื่น ยื่นเรื่องขอเป็นพลเมือง ออสเตรเลียได้ถ้าพวกเขามีความคาดหวัง ในอนาคตของความ เป็นพลเมืองที่ดี นะครับ เขากล่าวว่าผม ชื่นชอบพลเมืองที่ดีนะ ซึ่ง ทำงานหนัก เขาก็ชื่นชมนะสำหรับ แรงงาน ที่มาทำงานในภาคการเกษตรในฟาร์มของออสเตรเลียนะเขาก็ไม่ได้ว่า ไม่ดีนะครับ สำหรับแรงงานต่างๆนะครับเขากล่าวว่าผมชื่นชมพลเมืองที่ดี ผู้ซึ่งทำงานหนักผู้มีความสามารถที่จะเป็นคนออสเตรเลียโดยเฉพาะผู้ที่เต็มใจทำงานในพื้นที่ชนบท เขาบอกว่า เราสามารถที่จะถือสัญชาติขอสัญชาติออสเตรเลียได้นะครับ ถ้าคุณเต็มใจที่จะทำงานในพื้นที่ชนบท อยู่ในส่วนของภูมิภาคนะครับ เต็มใจอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> เพราะงานที่นี่มันมันไม่ได้แบบ ลำบากลำบนเหมือนการทำไร่ไถนาที่บ้านเรานะเหมือนที่ ประเทศไทยเรานะผมว่ามันโอเคนะเพราะว่ามันมีเครื่องจักรเครื่องยนต์มันมี machine นะในการช่วยเหลือ เยอะแยะนะฮะ ทุ่นแรงงานเราไปได้เยอะนะ แต่บางบางสิ่งบางงานมันก็ต้องใช้แรงงานคนนะแต่ก็ไม่ได้มันไม่ได้หนักหนาสาหัสขนาดนั้น <coughs> นะครับ ทีนี้สกายนิวนะครับ สำนักข่าวสกายนิวส์นะ สัมภาษณ์นางเอมม่านะครับ เจอมาโนนะสัมภาษณ์สัมภาษณ์นางเอมม่าเจอมาโนนะประธานสหพันธ์ เกษตรกรรัฐวิกตอเรียนะครับ วี เอฟ เอฟ นะ ในวันที่ห้ากรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็คือเมื่อวานนี้นะครับวันนี้เป็นวันที่หกนะวันที่หกกรกฎาคมนะ เมื่อวานนี้เขาเขาให้เขาขอสัมภาษณ์นางเอมม่านะเจมาโนเจมาโนนะประธานสหพันธ์เกษตรกรรัฐรัฐวิกตอเรียนะครับ นางเอมม่าเจมาโน ประธานสหพันธ์เกษตรกร รัฐวิกตอเรียกล่าวว่า ในขณะที่องค์การของเธอเห็นชอบกับการปูทาง ให้ผู้ถือวีซ่าการเกษตร ไปสู่สถานภาพอยู่ถาวร ก็คือได้สัญชาติของออสเตรเลียนะฮะ แต่ที่จริงแล้ววีซ่าการเกษตรไม่ได้ถูกออกแบบให้เป็นเช่นนั้น นะ นางเอมม่าก็บอกว่า คือวีซ่าตัวนี้มันไม่ได้ถูกออกแบบเพื่อที่จะ ให้ได้ให้ได้วีซ่า แบบถาวรที่เป็นเป็นสัญชาติของออสเตรเลียนะครับ อันนี้นางเอมม่า นางเอมม่ากล่าวนะฮะกล่าวว่ากล่าวไว้นะ นโยบายนี้ถูกผลักดันโดยพรรค National ในการเปิดทางให้แรงงานจาก ประเทศสมาคมอาเซียนทั้งสิบประเทศ ประกอบไปด้วย ไทย นะ กัมพูชา บรูไน ในนี้เมียนมานะครับ ฟิลิปปินส์นะมาเลเซีย ลาว เวียดนาม สิงคโปร์ และอินโดนีเซีย มีโอกาสเข้ามาทำงานในภาคการเกษตร ซึ่งได้รับความเห็นชอบจากพรรครัฐบาลและไม่คัดค้านจากพรรคฝ่ายค้าน เขาก็เห็นชอบกันนะทั้งทั้ง พรรคฝ่ายรัฐบาลแล้วก็พรรคฝ่ายค้านนะครับ ในเรื่องของวีซ่าภาคการเกษตรนะ ที่ เขาจะออกเขา อนุญาตให้กับ ประเทศในสมาคมอาเซียนอาเซียนทั้งสิบประเทศ ซึ่งซึ่งทั้งสิบประเทศก็มีประเทศไทยนั่นแหละนะมีประเทศไทย กัมพูชา บรูไน พม่า ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย ลาว เวียดนาม สิงคโปร์ และอินโดนีเซียนะครับ ทั้งสิบประเทศนี้นะครับ เขาก็ไม่ได้คัดค้านเรื่อง วีซ่าภาคการเกษตรนะครับ สำหรับพรรครัฐบาลแล้วก็พรรคฝ่ายค้านเขาก็ให้การสนับสนุนนะครับ แต่การปูทางนะครับให้ผู้ถือวีซ่าการเกษตรไปสู่การขอสัญชาติออสเตรเลียนั้น ยังต้องการ นักการเมืองพรรค ต่างๆให้การสนับสนุนนะครับให้การสนับสนุนนะครับ อันนี้คือคือเป็นข่าวจากสำนักข่าวของ จิงโจ้นิวส์นะครับที่ผมอ่านจบไปนะ เป็นข่าวล่าสุดเมื่อวันที่ห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยครับเป็นวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมานี้นะครับ เขาก็ออกมาแล้วนะครับวีซ่าน่าจะออกมาแล้วนะ เพราะว่ามันมี มีชื่อมีรหัสของมันนะ เอ จี นะ เอ จี วีซ่าก็คือวีซ่าภาคการเกษตรนะ แต่ทีนี้ ประเทศไทยเรานะครับ ผมผมผมเป็นห่วงเหมือนกันนะว่า โอกาสที่จะได้วีซ่าได้เข้ามาทำงานในออสเตรเลียนะในช่วงนี้นะในช่วงนี้ ก็อาจจะ อันนี้นี่นี่ความรู้สึกผมนะอาจจะเป็นไปได้ได้ได้ลำบากนิดนึงได้ยากนิดนึงเพราะว่าอะไร เพราะว่า บ้านเราในเรื่องการจัดการเรื่องโควิดนะครับ ผมว่ายังยังไม่น่าเป็นเป็นหน้าที่พอใจ สำหรับตัวผมนะที่ดูแล้วที่ดูนะที่ที่ติดตามข่าวอยู่นะ เรื่องโควิดที่บ้านเรานะครับ มันน่ายังน่าเป็นห่วงอยู่ว่างั้นเถอะนะการที่จะออกวีซ่าให้กับคนไทยเราเนี่ย เขาก็ต้องมาดูหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะว่าคนไทย ได้รับวีได้รับวัคซีน ดีหรือยัง นะครับ ได้รับวัคซีน ครบ ตามข้อกำหนดข้อตกลงของเขาหรือเปล่าหรือยังนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันน่าเป็นห่วงเรื่องนี้นะแต่สำหรับ อังกฤษนะครับอังกฤษเขาน่าจะเป็นประเทศแรกๆนะครับที่จะ ได้วีซ่าตัวนี้นะเพราะว่า ทางออสเตรเลียนะเขา เขากล่าวถึง อังกฤษมากกว่า ประเทศไทยนะครับ แต่ประเทศไทยก็อยู่ในสมาคมของประเทศอาเซียนทั้งสิบประเทศนะครับ ก็เป็นประเทศอันอันดับหนึ่งที่เขากล่าวถึงนะว่า วีซ่าภาคการเกษตร ประเทศไทยนะครับ ก็เป็นหนึ่งในประเทศนั้น นะครับที่ที่เขา ที่เขาจะมอบให้นะครับแต่ก็ต้องพิจารณานะครับ คงจะพิจารณาในในกฎระเบียบอะไรต่างๆหลายสิ่งหลายอย่างนะครับผม ก็ต้องรอดูติดตามข่าวต่อไปนะครับผม ว่า จะออกมาแบบไหนนะ คนไทยเราจะมีเฮกันมากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับเรื่องวีซ่าของภาคการเกษตรนะครับผม ยังไงผมจะพยายามติดตามข่าวสารนะครับหาข้อมูลมา แจ้งให้กับผู้ที่สนใจ นะครับทราบใน ตอนต่อๆไปนะครับตอนนี้ก็เป็นตอนที่สามนะครับสำหรับผู้ที่สนใจในเรื่องวีซ่าของภาคการเกษตรนะครับผม ก็ขอ ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับผมก็รอติดตามคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็ยังไงก็โปรดติดตามนะครับแล้วก็ แชร์กันให้หน่อยนะครับว่าสำหรับคนที่สนใจในเรื่องวีซ่าภาคการเกษตรคนไทยเรานะจะได้รู้ข่าวสารนะครับ จะได้รู้ข่าวสารนะ อีก <coughs> อย่างคือตอนนี้ประเทศไทยประเทศออสเตรเลียยังไม่ได้เปิดประเทศนะครับผม ก็อย่าเพิ่งร้อนใจนะครับ อย่าเพิ่งร้อนใจนะครับอดใจรอกันสักหน่อยนะครับผมสำหรับสำหรับคนไทยเรานะครับผม คลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย